แหมเหมือนชะนีจังเลยนะชอบแย่งคนคุยคนอื่น ใช่ฉันคบกับเขามาเลย ฉันคบกับหวานใจฉันมาได้
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมมาไลฟ์ที่โรงเรียนผมมาไลฟ์ที่โรงเรียนนะ คิดถึงกันไหม
กินแล้วครับกินกับแซนด์วิช
เฮ้ยเอาการเป็นอะไรเลยนะ เดี๋ยวนี้อะมันมีเออจริงเดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายเกี่ยวกับการใช้สื่อด้วยนะ เออสองหัวข้อใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีการถ่ายรูปผู้อื่นหรือไม่ก็สื่ออนาจารอะไรพวกเนี้ยเอากัส งั้นมาเอาการถ่ายรูปผู้อื่นเลยนะแบบว่ามันอยู่ในกฎหมายมาตรา27อะ ก็คือเหมือนแบบว่าเราถ่ายรูปผู้อื่นหรือไม่ก็เห็นหน้าผู้อื่นแต่ว่าผู้อื่นน่ะไม่ยินยอมหรือว่าไม่โอเคกับรูปนั้นแต่ว่าเราอะเอาไปลงหรือเอาไปโพสต์ถือว่ามีความผิดนะโอกัสเออใช่ และปรับสูงสุดเนี่ยไม่เกิน3 ล้านบาทนะแล้วก็มีโทษจำคุกไม่เกิน1 ปีเนี่ย เออจริง เออข้อสองนะโอกัสเนี่ยมันเกี่ยวกับการผลิตสื่อลามกอนาจารก็ตัวอย่างเช่น การใช้ AI เนี่ยผลิตสื่อ ลามกอนาจารด้วยการเอาหน้าผู้อื่นมาเป็นต้นแบบเนี่ยโดยไม่รับอนุญาตเนี่ย มีความผิดแบบว่าจำคุกไม่เกินหนึ่งปีและปรับไม่เกิน200,000 บาทด้วยนะโอกัส